สวัสดีครับฮิปโปออดิโอเอาท์เล็ทครับ อันนี้เรากำลังจะส่งเครื่องปั่นไฟดีเซลนะครับ ขนาด 12,000 วัตต์หรือ 12 กิโลนะครับ
เครื่องปั่นไฟ
ปกติแล้วงานรถแห่นะครับ เราจะใช้กันแค่เฟสเดียว แต่ตัวนี้พิเศษ ตัวนี้ลูกค้าสั่งมาเป็น3เฟสเลยนะครับผม3เฟสนะครับก่อนจ่ายไฟ นี่ อันนี้คือ1เฟสเฟสเดียว แต่ตัวนี้พิเศษ ตัวนี้จ่ายด้วย3เฟสนะครับ และนี่ ชุดต่อสายเป็น terminal มี binding hose ต่างหาก ตัวนี้ binding hose เนี่ยสามารถจ่ายกระแสได้สูงสูงมากนะครับผม พวกนี้เนี่ยทนรองรับกระแสได้สูงนะครับ นี่ เดี๋ยวสตาร์ทใหม่แล้วเราลองเล่นปุ่ม emergency ไหม มา โตเคยลองไง
ลองแล้วครับกดปุ๊บมันก็
เอ้ยเหรอมานะ
ลองดูครับลองดูได้ครับ
ยี่ห้อคาวาม่านะครับ ตัวนี้เป็นโรงงาน บนวัชระอันนี้เป็นโรงงานไทยนะครับ ที่ทำส่งมอบมาตรฐานนะครับเฮ้ย นี่ emergency ปุ๊บตกปั๊บอยู่ปุ๊บนะครับผม แล้วบริษัทนี้ ทุกอย่างผลิตในไทย ได้เครื่องหมายนะครับ Thai Brand Trusting นะครับผมมาตรฐาน แล้วก็มีนะครับบริษัทโรงงานอยู่ในไทย เรื่องการบริการหลังการขายเป็นหนึ่งนะครับ มี hotline service ให้ มีทั้งเบอร์ออฟฟิศและเป็นเบอร์มือถือของช่างเลยนะครับ ดังนั้นตัวนี้ สบายใจหายห่วงนะครับ บริษัทบริการดีมาก อะไหล่มีครบนะครับ ขนาดนี้นะครับ ซื้อมาปุ๊บยังแถมอะไหล่มาให้ด้วยนะครับสำรองไว้ให้เรานะครับ นี่
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เหรอครับ อันนี้คืออะไรครับคำถาม
กล่องน้ำมันครับ
ตัวกรองน้ำมันนะครับ อันนี้แถมมาเป็น spare ให้เลยนะครับ2ตัวเฮ้ยแต่สเตบ้าไม่แถมแหมอุตส่าห์ใส่มืออาจารย์เลยนะอาจารย์ยังอุตส่าห์ยังมาใส่ในกล่องอีก นี่นะครับ นี่ตัวกรองน้ำมันนะครับ แต่ปกติแล้วรถแห่ไม่จำเป็นต้องใช้ขนาดถึง3เฟสนะครับพอดีอันนี้เป็นลูกค้า request มา เพราะถ้าเกิดเฟสหนึ่งมันอยู่แค่ 80,000 กว่าบาทเอง นะครับ พอมาเป็น3เฟสราคามันก็จะกระโดดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ชุดปลั๊กไฟ ตัวนี้ นี่รู้สึกจะเป็น ท่อไอเสียหรือเปล่าบอย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเอาไว้ติดตรงไหนเนี่ย
ท่อกันน้ำ
ท่อกันน้ำ
กันฝน
เนี่ย อ๋อลองเสียไว้ตรงนั้นดู
อ๋อ
อ๋อ
เวลาสตาร์ทมันจะผลักตัว
มันจะผลักเปิด
และนี่
กันน้ำใช่ครับ
ออกเอง
เข้มนี่ให้ประเกง spare มาด้วย ให้อะไรมาอีกอ่ะ นี่คือชุดที่มากับมันนะครับ อุปกรณ์เครื่องมือ แม้แต่หางปลาก็ให้มา ที่สำคัญครับ คู่มือภาษาไทย ผมบอกแล้วโรงงานอยู่ที่ไทยนี่ครับโรงงานพร้อม
POLAWATENGINE เครื่องยนต์
เห็นปะ
เห็นครับ
เห็นชื่อโรงงานมานี่โรงงานอยู่ไทย ผมไม่เห็นแล้วครับ
อยู่บาง
โรงงานอยู่แถวพุทธมณฑลตัวนี้เนี่ยปกติเราก็ทำส่งตะวันออกกลางนะครับ
แต่ข้างหลังเขียนอยู่บางพีครับ
อ๋อบางพีบางพีโทษทีจำผิด ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ข้อมูลของเขาเนี่ยเขาทำส่งนอกเป็นหลักนะครับ โดยเฉพาะพวกซาอุตะวันออกกลางนะครับ พวกทะเลทรายพวกนี้นี่ แล้วก็มีเอกสารอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ ใบรับประกันนะครับคุณภาพ นะครับผมตามเงื่อนไขมาเราจะเอาขึ้นรถแล้วเดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ เอา บอยใช้รถยกทำไมไม่ยกเองเลย และอาจารย์รถไปไหนอาจารย์นำมาคนเดียวเหรอ เอ้า ในแผนการเราแบบ มนุษย์
มีอยู่ยังไม่รับ
สร้างเป็นนิมิตอ๋อ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้น รถกระบะของตอนนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ ขึ้นได้ไปง่ายสบาย ต้องขับก่อน
นี่ก็
ช่วงนี้รถ แห่นะครับ เครื่องปั่นไฟ 10 โล 12 กิโลกำลังมาแรงนะครับ ขายดี ถ้าเกิดเป็นโรงงานคาวาม่ามั่นใจคุณภาพได้นะครับ ตัวนี้
อ๋อ
ถอยครับ ถอยครับ อาจารย์ถอยมาเลย อาจารย์แม่นมากเลยอ่ะ โอ้ กลางไหมครับ กลางวันนี้ก็ไม้บรรทัดอ่ะผมว่านะอาจารย์แม่นมากเลยเนี่ย
ได้พอดีครับ
อีกนิดเดียวเลย
อ๋อโอเค ได้บอกได้ด้วย
อันนี้เราส่งที่ไหนอะ
อันนี้แหละครับผม พอดีตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว สำหรับศูนย์ไต นะครับศูนย์ไตแถวโค้งปรับปลาในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับใช้ฉุกเฉินเวลาเกิดมีปัญหา ไฟดับนะครับเพราะว่าศูนย์ไตเนี่ยเขาจะมีเครื่องกรองน้ำ OR ขนาดใหญ่นะครับผม ตัวนี้เลยซื้อไป spare สำรองแล้วเขาเลย request มาต้องเป็นไฟ3เฟสโดยเฉพาะเท่านั้นนะครับแต่จริงๆรถแห่ผมขายเยอะเนี่ยจะเป็นไฟแค่ซิงเกิลนะครับมีตัวนี้ตัวเดียวที่เราได้สั่ง3เฟสให้ลูกค้านะครับ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณมากนะครับผมเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ